ใหม่ดาวิกาเผย หนุ่มคนนี้เคย ดี เอ็ม มาหา สาม ปีแล้วยังไม่อ่านแชท กลายเป็นเรื่องราวขบขันนะครับของวงการบันเทิงเมื่อใหม่ดาวิกาทั้งสวยน่ารักแถมเก่งแบบนี้ไม่แปลกใจที่ใครๆก็อยากร่วมงาน ชื่นชอบและสมัครเป็น เอฟ ซี กันแบบรัวๆ ไม่เว้นแม้แต่หนุ่มอารมณ์ดีอย่างนิกกี้ ณฉัตรนะฮะถึงขั้นปิ๊ง ดี เอ็ม ไปหากันเลยทีเดียวล่าสุดนะครับทั้งใหม่และนิกกี้นะครับได้มาเจอกันในงานอีเวนต์หนึ่งและมีการพูดถึงกันจู่ๆแฟนสาวอย่างก้อยถามขึ้นมาว่าพี่ใหม่พี่นิกกี้เคยทักไปหาไหมซึ่งสาวใหม่เองนะฮะก็ยอมรับว่านิกกี้เคย ดี เอ็ม มาหาทางด้านหนุ่มนิกกี้ก็ยอมรับว่าใช่ใช่แต่เมื่อสามปีที่แล้วใหม่ยังไม่ตอบเลยทำเอาแฟนคลับแซวเป็นเพลงกันเลยทีเดียว
พี่ใหม่พี่นิกกี้เคยทักไปไหม
เหมือนเคยทัก ดี เอ็ม
ใช่ครับ
เป็นไงล่ะ
ที่มาเพลง สาม ปีบ่อ่านแชท ใช่ใช่